สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 103 นะคะ เราจะคุยเรื่อง Business Hotel จากที่เราเคยคุยกันเรื่องที่พักแบบต่างๆในญี่ปุ่นมาหลายแบบ อย่างเช่นที่พักในวัดนะคะ Temple Lodging นะคะ แล้วก็เป็นมินปากุนะคะ คือการแบ่งบ้านให้พักก็คล้ายๆ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะการที่เหมือนกับ เอาบ้านของตัวเองส่วนหนึ่งออกมาแบ่งให้เช่าพัก หรือจะเป็นแบบเหมือนคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาปล่อยให้นักท่องเที่ยวพักแบบนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือว่าจะเป็นประเภทแคปซูล ไม่ว่าจะเป็นเรียวการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็น choice ของการพักแรมในญี่ปุ่นนะคะ วันนี้หลังจากที่เห็นในเมืองไทยมี Hop In ขึ้นมานะคะ หลายๆเมืองเนี่ยรู้สึกดีใจที่บ้านเรามีโรงแรมแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่กระจายทั่วทุกหัวเมืองของจังหวัดต่างๆที่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ก็ดีใจที่มีโรงแรมแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยนำเรื่อง Business Hotel คอนเซปต์การทำ Business Hotel ที่ญี่ปุ่นนะคะ ในมุมของการที่เราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เอามาฝากกัน วันนี้เป็นข้อมูลจาก japanguide.com นะคะ เป็นหัวข้อที่ว่าตามนี้เลยค่ะ Business Hotel เขาบอกว่า Business Hotel เนี่ยพบเห็นได้ทั่วๆไป นะคะ ทั่วญี่ปุ่นเลย ซึ่งเป็นโรงแรมที่ให้บริการ ห้องพักราคาย่อมเยานะคะ ให้กับผู้ที่มาพักแรมนะคะ ราคาสนนราคาเนี่ย typical ราคา typical หมายถึงว่า ราคาโดยทั่วไปประมาณห้องเดี่ยวเนี่ยประมาณ1ไม่ใช่1 5,000 เยนนะคะ จนถึงประมาณ 10,000 เยนต่อคืนนะคะ ต่อ1ห้องที่เป็นซิงเกิลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นห้องคู่ก็จะแพงขึ้นไปกว่านั้นอีกหน่อยนึง หรือว่าจะเป็นแบบ 7,000 ถึง 12,000 เยนนะคะ ห้องคู่เนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเตียงคู่เตียง twin ก็มีนะคะ ทีนี้ด้วยความเป็น business hotel ความเป็น business hotel เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเขาไม่ได้มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยว ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น business hotel นะคะ คำว่า business hotel ของญี่ปุ่นจะไม่เหมือนภาพลักษณ์ของความเป็นโรงแรมธุรกิจในเมืองไทย เวลาเราพูดถึงโรงแรมธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยเราจะนึกถึงโรงแรมหรูๆนะคะ กลางใจเมืองกลางกรุงเทพนี่แหละค่ะ เพราะว่าต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยจะมี โรงแรมหรูในกรุงเทพนะคะแล้วก็ นักธุรกิจไปพูดคุยหรือไปประชุมหรือไป คุยเรื่องธุรกิจกันนะคะในโรงแรมหรูๆนะคะในใจกลางเมืองไม่ว่าจะเป็นที่ สมมติเป็นสีลมเป็น เพลินจิตเป็นสาทรอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น business hotel ในมุมของคนไทยนะคะมีห้องประชุมห้อง convention hall ใหญ่ๆแล้วก็มีร้านอาหารหรูๆอาหารห้องอาหารญี่ปุ่นห้องอาหารฝรั่งมีบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ความเป็น business hotel ในญี่ปุ่นคนละเรื่องเลยค่ะ business hotel ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีไว้ ดั้งเดิมเขาจะมีไว้สำหรับ พนักงานบริษัท ที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดนะคะไปประชุมงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเดินทางโดยสมมติไปชินคันเซ็นแล้วก็ไปพักโรงแรมที่เป็น business hotel ที่อยู่ใกล้ๆกับตัว สถานีรถไฟหลักๆนะคะอย่างเมืองแต่ละหัวเมืองต่างๆก็จะมีโรงแรม business hotel พวกเนี้ยอยู่กระจายตามรอบๆสถานีรถไฟหลักๆนะคะแล้วก็จะมีหลายเครือเรียกว่าหลายเครือดีกว่านะคะก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกเครือไหนบริษัทอาจจะมี contract กับ เครือนี้เป็นพิเศษอะไรก็ว่าไปได้เรทพิเศษอะไรก็ว่าไปแบบนั้นนะคะก็จะเป็น ลักษณะโรงแรมเพื่อการไปพักแรม ในการทำธุระต่างจังหวัดทำธุรกิจในต่างจังหวัดไปประชุมในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็ จุดเริ่มต้นของ business คำว่า business hotel ก็มาจากอันนี้แต่เราในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะไปมองแอบมองโรงแรมประเภทนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการ เราต้องการแค่เพียง ห้องพักที่มีมาตรฐานหน่อยนะคะมีความสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ ใกล้สถานีรถไฟเพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่มีรถส่วนตัวเราก็ต้องการ การเดินทางที่สะดวกเราก็เลยไปอาศัยโรงแรมแบบนี้ในการพักแรมระหว่างการท่องเที่ยวของเรานะคะเขาบอกว่า business hotel เนี่ย ห้องส่วนใหญ่จะเป็นขนาดเล็กๆนะคะมีเตียง อาจจะมีตู้เสื้อผ้าเล็กๆหรือบางที่ก็อาจจะไม่มีตู้เสื้อผ้ามีแค่ที่แขวนเสื้อ นะคะไว้ให้แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะโต๊ะทำงานเนี่ยมีแน่ๆเพราะว่าเขาเป็นโรงแรมเพื่อการไปพักแรมระหว่างการทำงานก็เลยจะต้องมีโต๊ะทำงานในห้องนะคะ มีโทรทัศน์มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ มีมาตรฐาน pattern เดียว interior ของแต่ละห้องหรือแปลนในแต่ละห้องเนี่ยแปลนอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละสาขานะคะแต่ interior การตกแต่งในห้องเนี่ยคือถ้าเราเข้าไปอยู่ในห้องแบบนั้น หลายๆสาขาเราจะรู้ว่าเขาแต่งห้องเหมือนกันหมดทุกสาขาเลยทำให้ วันนี้เราไปพักที่นี่เราจำไม่ได้แล้วว่าที่นี่เป็นสมมติเราถ่ายภาพไปเราอาจจะไม่รู้ว่า ห้องที่เราถ่ายภาพไว้เนี่ยห้องนี้เป็นสาขาไหนเพราะมันเหมือนไปหมดเหมือนกันไปหมดทุกสาขาเหมือนไป ทั้งการตกแต่งทั้งของใช้ในห้องนะคะผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยจะเป็น pattern เดียวกันไปหมดหมอนเหมือนเตียงอะไรพวกเนี้ยเป็น pattern เป็นลายเดียวกันไปหมดนะคะถ้าเป็นโรงแรมที่เป็นเครือเดียวกันนะคะ ความสะดวกสบายก็คือมีห้องน้ำในตัวอย่าลืมว่าถ้าเกิด ในการที่ plan ที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยห้องพักที่ราคาถูกๆบางทีอาจจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะอันนั้นเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะบางทีถ้าเกิดเราเน้นห้องพักที่มันถูกเกินไปนะคะสมมุติว่าห้องละแบบ200 300 2,000 3,000 เยนต่อคนต่อคืนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแคปซูลอย่างเงี้ยก็จะเป็นห้องน้ำรวมแต่ Business Hotel เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ pattern ห้องน้ำก็จะเหมือนกันเลยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะคะมันจะไม่ใช่เป็นโรงมันจะไม่ใช่ห้องน้ำแบบ ปูกระเบื้องแบบบ้านเรานะคะเป็นห้องน้ำที่เป็น คล้ายๆไฟเบอร์กลาสหรือยังไงไม่แน่ใจสำหรับวัสดุนะคะก็คือเป็นหล่อเป็นชิ้นพลาสติกที่ เป็นหล่อเป็นชิ้นออกมาเลยว่าเป็นทั้งห้องมันจะมีอ่างอาบน้ำมีอ่างล้างมือแล้วก็ตัวชักโครกอะไรเงี้ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันถ้าสังเกตดูมันจะเป็นแบบป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะถ้าเกิดว่าเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยก็ คือความป๊อกแป๊กมันก็จะป๊อกแป๊กแบบนี้นะคะแต่ว่ามันใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็สะอาดนะคะอ่างอาบน้ำอาจจะเล็กๆแต่ก็ใช้ได้มี shower มีอ่างล้างมือมีชักโครกนะคะหรือมี amenities ในห้องน้ำครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟัน ไม่ว่าจะเป็น แชมพู ยาสระผม นะคะแล้วก็อาจจะมีเซ็ตหมวกคลุมผม นะคะแล้วก็มีจะมีบางครั้งก็จะมีอะไรล่ะมีชุดโกนหนวดของคุณผู้ชายนะคะก็จะครบครันแบบนี้นะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านในห้องในส่วนที่เป็นตัวห้องพักก็จะมีโทรทัศน์มีทีวีนะคะ โทรทัศน์ก็จะเป็นช่อง local นะคะแล้วก็จะมีช่อง AV ด้วยช่อง AV เนี่ยสามารถจะดูได้ก็ต่อเมื่อต้องจ่ายตังค์นะคะเป็น Pay TV นะคะ หรือว่าต้องไปหยอดเหรียญขอเป็นการ์ดออกมาเอามารหัสออกมาดูนะคะตัวนี้เป็นหนัง AV หนังผู้ใหญ่นะคะ มีตู้เย็นแล้วก็มีไอตัว กระดานรีดผ้า ให้นะคะ บางที่ก็จะมีตัว Air Purifier ก็คือตัว เครื่องกรองอากาศนะคะก็ในความเป็น ความเป็นที่พักแรมเนี่ยมันก็ครบแล้วสำหรับความที่ เราจะพักแรมที่ไหนสัก ที่จะเป็นชั่วคราวก็แบบนี้ก็โอเคนะคะ แล้วก็ตัวห้องนะคะจะค่อนข้างแคบ ทีนี้เวลาที่มันแคบแล้วเราจะต้องมีสัมภาระเยอะๆเนี่ยโรงแรมพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะทำใต้เตียงไว้โปร่งๆนะคะโปร่งๆเพื่อที่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยยัดเข้าไปในใต้เตียงเพื่อเป็นการประหยัดที่ไม่ต้องเอาออกมาแบบ เกะกะในทางเดิน ในห้องนะคะ อินเทอร์เน็ตแล้วแต่ที่บางที่ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ออนไลน์เป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้นะคะแต่บางที่ก็อาจจะต้อง อาจจะมีไม่ถึงไม่ค่อยครบนะคะที่เข้าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอโรงแรมที่แบบWi-Fi ใช้ไม่ค่อยดีก็มีนะคะแต่ปัจจุบันน่าจะดีขึ้นมากแล้วทุกๆ2หรือ3ชั้นเนี่ยโรงแรมประเภทนี้เนี่ยจะมี vending machine ให้ชั้นล่างมีอยู่แล้ว ชั้นล่างจะมี facility รวมก็คือมีเครื่องซักผ้า หยอดเหรียญนะคะมี vending machine มีเตาไมโครเวฟนะคะมีห้องทำงานก็คือเป็นเหมือนห้องประชุมเล็กๆซึ่งก็จะเป็นพื้นที่คือเนื่องจากเขาใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่ามากห้องประชุมที่ใช้สำหรับการทำงานอาจจะเป็นห้องใหญ่หน่อยช่วงเช้าเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอาหาร นะคะเป็นที่บริการอาหารเช้าก็ เพราะโรงแรม Business Hotel เนี่ยจะให้บริการ ตัวห้องเนี่ยพร้อมบริการอาหารเช้ารวมอยู่ในค่าห้องอยู่แล้วนะคะบางถ้าเป็นโรงแรมประเภทอื่นๆของญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ Business Hotel เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีเรทราคาแบบที่เป็น room only โดยไม่มีอาหารเช้าให้นะคะความเป็น Business Hotel ที่เป็นเชนพวกเนี้ยเขาจะมีอาหารเช้าให้ ที่ พื้นที่ส่วนกลางนะคะอย่างที่บอกก็จะเป็นที่นั่งทำงานแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่กินข้าวในตอนเช้าบางสาขานะคะบางสาขาของ Business Hotel เนี่ย แถมอาหารเย็นให้ด้วยอีกหนึ่งมื้อนะคะเขาจะบอกในเว็บไซต์หรือว่าเป็นระบบการจอง ของเชนนั้นๆไปเลยนะคะว่าที่เนี่ยจะมีบริการอาหารเย็นให้ด้วยเมนูก็จะเป็นเมนูง่ายๆอย่างเช่นข้าวแกงกะหรี่อันนี้เคยเจอส่วนตัวเคยเจอที่ฮอกไกโดนะคะมีแถมอาหารเย็นให้อีกหนึ่งมื้อนอกจากอาหารเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ ที่จอดรถส่วนใหญ่จะน้อยมากไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นถ้าใครขับรถนะคะใครขับรถเช่าเข้าไปเนี่ยก็ ต้องตรวจสอบดีๆว่า Business Hotel สาขาที่เราจะไปพักเนี่ยที่เราหมายตาไว้เนี่ยมีที่จอดรถให้ไหมนะคะบางที่ไม่มีที่จอดรถนะคะบางที่ก็จะมีที่จอดรถแต่ก็เสียตังค์นะคะไม่ใช่จอดฟรี ก็ ข้างล่างก็จะเป็นแบบแคบๆมี front มีเคาน์เตอร์แล้วก็แค่นั้นแล้วก็จะเป็นที่บริการอาหารเช้าแล้วก็ที่ เหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนกับเป็น working space ก็คือมี PC ไว้ให้แล้วก็มีปรินเตอร์ให้บริการถ้าเกิดใครต้องการจะปริ้นงานก็ปริ้นได้นะคะ ที่ตรงด้านหน้าที่เป็น คล้ายๆด้านหน้าล็อบบี้ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงล็อบบี้ของ Business Hotel เนี่ย เกือบจะทุกที่นะคะ ให้บริการรับฝากกระเป๋า รับส่งอะค่ะหมายถึงว่าเราจะไปส่งกระเป๋าไปเมืองอื่นนะคะ เราก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปถึงร้านสะดวกซื้อที่เคาน์เตอร์โรงแรมมีบริการให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งกระเป๋าไปโรงแรมที่ Business Hotel ล่วงหน้า ตัวเรายังไม่ไปถึงโรงแรม เราอาจจะไปเช็คอินทีหลังประมาณอีก 2-3 วันอะไรเงี้ย เราก็สามารถจะส่งกระเป๋ามาไว้ล่วงหน้าได้ แต่ต้องบอกเขาก่อนนะคะ ต้องบอกเขาก่อนว่าเราจะส่งกระเป๋ามา แล้วก็ในระบบการส่งกระเป๋าเนี่ยจริงๆมันระบุวันได้ แล้วก็ต้องระบุให้ชัดเจน เขาจะไม่เก็บไว้หลายวันนะคะ เขาจะไม่มีสเปซพอที่เขาจะเก็บกระเป๋าเราไว้ให้หลาย ๆ วัน ถ้าเราเช็คเอาท์แล้วนะคะ เราก็สามารถก็ฝากกระเป๋าไว้ที่concierge เขาได้นะคะ อันนี้เขารับฝากนะคะ รับฝากแต่ว่าบางสาขาไม่รับฝาก ถ้าเช็คเอาท์แล้วเนี่ยต้องเอากระเป๋าออกเลยก็มีก็ต้องเช็ครายละเอียด เป็นสาขาต่อสาขาไปนะคะ บางที่บาง chain ของโรงแรมที่เป็น Business Hotel ปัจจุบันนี้เนี่ยใช้ระบบเช็คอินแบบ kiosk หรือว่าใช้เป็นเช็คอิน self check in check out นะคะ คือไม่มีเคาน์เตอร์ พนักงานอยู่แล้วก็มีก็ลองตรวจสอบดูแล้วก็ เรียนรู้การเช็คอินกับเช็คเอาท์ให้ดีก่อนที่จะจองนะคะ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างก็ คล้าย ๆ กันไปหมดทุก ๆ chain ตัวอย่าง chain ที่เป็น Business Hotel ก็ได้แก่ อันนี้ระบุชื่อไว้ให้ในเว็บไซต์เลยนะคะ ในตัว Japan Guide เลยก็คือว่า some business hotel chains such as Route Inn นะคะ APA Hotel Super Hotel Daiwa Roynet Hotel Dormy Inn Toyoko Inn นะคะ มีสาขาเยอะมากนะคะ ทั่วประเทศลองดูลองหาดูว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเมืองนี้ มีโรงแรมอย่างที่ว่านี่ไหมที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ในระยะที่สามารถจะเดินไปได้ ใน เรียกว่ารอบๆสถานีรถไฟดังๆ ใหญ่ ๆ นะคะ เพราะว่า location ที่เขาจะไปอยู่เนี่ยก็จะอยู่ตามโรงแรมอยู่ตามสถานีรถไฟใหญ่ ๆ หรือไม่ก็อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นลงทางด่วนนอกเมืองนะคะ พวกที่เป็นไฮเวย์ต่างๆ แล้วเป็นจุดขึ้นลงของไฮเวย์ ของเมืองใหญ่ ๆ นะคะ ก็จะมีโรงแรมพวกนี้อยู่นะคะ บางทีสถานี รถไฟที่อาจจะเป็นรถไฟรองก็มีนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานีใหญ่ที่สุดในเมืองนะคะสถานีรถไฟรองก็มีอาจจะมีเชนที่แตกต่างกันออกไปก็ลองเลือกดูนะคะสำหรับ Business Hotel นะคะอย่างที่บอกที่เห็นในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันเนี่ยก็จะคือ Hop In นะคะก็ดีใจในฐานะที่เป็นคนที่เห็น Business Hotel ในญี่ปุ่น มาเยอะแล้วนะคะก็เคยคิดอยู่ว่าทำไมเมืองไทยถึงไม่มีโรงแรมแบบนี้บ้างตอนนี้เริ่มมีแล้วนะคะ Hop In สีฟ้าๆค่ะมีอยู่หลายเมืองแล้วตอนนี้ถ้าใคร มีโอกาสได้ท่องเที่ยวในประเทศไทยในบ้านเราก็ลองใช้บริการเขาดูนะคะแพทเทิร์นมันจะเหมือนกันคือเราอย่าไปคาดหวังความ แปลกใหม่หรือความ เป็นโรงแรมที่มี facility สูงส่งนะคะ สระว่ายน้ำไม่มีแน่ๆนะคะฟิตเนสไม่มีแน่ๆนะคะ ที่จอดรถนะคะยากมากนะคะก็คือเขาใช้พื้นที่อย่างเต็มที่แล้วก็ ทุกสาขาเขาใช้ interior แบบเดียวกันหมดนะคะเพื่อเป็นความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งของการทำธุรกิจก็คือ ถ้าเขาใช้ interior แบบเดียวกันหมดเขาก็ save cost ในการที่จะต้องมาออกแบบ interior กันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นทุกสาขาจะเหมือนกันไปหมดนะคะถ้าเราต้องการ ที่พักที่มีความเป็นมาตรฐานนะคะก็ลองพิจารณา Business Hotel ดูนะคะในการเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็เริ่มมาในเมืองไทยด้วยก็ดีนะคะ วันนี้ ข้อมูลจาก japanguide.com นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรมาฝากกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ